ฟุตบอลนัดพิเศษ3ทีมนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้ท่านพงศ์ ทีปธนากรครับท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดอุดรธานีที่จะโยกย้ายในตำแหน่งใหม่ในวาระนี้ครับ30นี้ท่านก็จะเดินทางแล้วครับเอาแล้วเกมเริ่ม เสื้อสีเหลืองครับทีมศาลและอัยการรวมกันครับพร้อมเจ้าหน้าที่ศาล เลข44คือท่านอัยการศักดิ์ชัยครับให้บอลออกไปทางซ้ายลูกนี้สวยมากครับไปทางริมเส้นกระจายให้เต็มพื้นที่นะครับบอกไว้ก่อนครับกระจายให้เต็มพื้นที่กองหน้าไม่ต้องลงมาเยอะนะครับเพื่ออะไรครับได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาอยู่ที่ทางด้านหมายเลข5ท่านอัยการนฤชัยเปิดเข้าไปท่านแบงค์ม้วนแล้วครับท่านแบงค์ดึงขวาไปแหมโดนบังครับต้องคืนออกมาลูกนี้ได้โอกาสยิงต้องยิงนะครับอย่าเลี้ยงนานครับลากเข้าไปอีกแล้วลากเข้าไปอีกแต่ก็โดนสกัดครับฟุตบอลสนามเล็กอย่าเลี้ยงนานเพราะว่ามันพื้นที่มันน้อยการเข้า สกัดมันเร็วนะครับท่านต้องรีบจ่ายบอลและรีบยิงอ่ะดูครับบอลมาอยู่ที่ท่านแบงค์ดึงจังหวะกระชากแล้วเกินครึ่งสนามยิงได้หมดนะครับ บอลกลับมาที่ทางด้านเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ท่านอัยการศักดิ์ชัยไม่ใช่ครับหมายเลข8นะครับท่าน พยายามจ่ายบอลเข้าไปอีกทีนึงลูกนี้โดนแย่งกลับมาครับทีมทนายความส่งต่อมา หมายเลข1ครับพยายามเปิดเข้ามาลูกนี้แต่ก็โดนสกัดเอาไว้ครับทีมศาลอัยการหนุนขึ้นมาอีกก็ทนายความก็ช่วยกันดีครับเก็บบอลไม่ได้เพราะคืนให้ด้านประวิตร ต่อมาทางซ้ายลูกนี้โยนยาวเลยครับทางด้านหมายเลข6ก็คือท่านตั้มพรพลเปิด ลูกนี้ออกหลังไปก่อนครับ94นี่คือทางด้านสหภูมิครับแบ็กซ้ายนะครับ ประวิตรกับพรพลเนี่ยเล่นเซนเตอร์คู่นะครับ บอลอยู่ที่ทางด้านท่านอัยการศักดิ์ชัยคืนหลังมา ลูกนี้ต่อบอลมาทางด้านหมายเลข5ท่านอัยการนฤชัยบอลหลุดมาเข้าเท้าสาภูมิต่อบอลให้ทางด้านหมายเลข88คือทางด้านพงฤทธิ์ให้กับสาภูมิหนุนเข้าไปโดนดักไม่ได้บอลกลับมาที่ท่าน แบงค์ท่านแบงค์ย้อนกลับมาที่ทางด้านหมายเลข5คือท่านอัยการนฤชัยไปไม่ได้ก็กลับมาที่ทางด้านแบ็คขวาอีกทีนึงครับ ท่านศักดิ์ชัยท่านแบงค์บอกไปทางด้านแดนกลางครับชิ่งสวยครับแต่ว่าโดนดักไว้ก่อนครับทางด้านทีมสโมสรฟุตบอลทนายความอุดรธานียังเคลียร์บอลไปได้บอลกลับไปที่ประวิตร หนุนขึ้นหน้าไปทางด้านขวาครับลูกนี้แหมเรียงไปหน่อยไม่เป็นไรครับกระจายให้เต็มพื้นที่ครับอย่ามากระจุกนะครับพื้นที่สนามเรามันกว้างนะครับถ้าท่านกระจายพื้นที่ให้เต็มสนามการเล่นจะเล่นสนุกมากนะครับ มันจะไม่แน่นเกินไปคลายออกกองหน้าต้องยืนสูงๆหน่อยนะครับ ล็อกกับปั๊มบอลกันอยู่ครับตรงกลางเอาละครับบอลกลับไปที่อนุภาพหนุนขึ้นมาโดนดักไม่ได้ พงฤทธิ์ต่อบอลไปปรากฏว่าทางด้านทีมศาลอัยการช่วยกันดีครับแย่งกลับมาได้บอลอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายลูกนี้ครึ่งจังหวะก่อนครับลูกนี้ฟาวครับเข้าด้านหลัง ทีมศาลอัยการจะได้ลูกเริ่มเล่น มีหน้ามองครับ อนุภาพเปิดโด่งมาลูกนี้ยังดีครับ บอลกลับมาที่ทางด้านทีมสายไกลครั้งหนึ่งครับเสื้อสีเหลืองอาจจะมองเบอร์ไม่ชัดครับแต่จำคนได้นิดหน่อยครับท่านแบงก์ก่อนครับท่านแบงก์กระชากบอลขึ้นไปออกไปทางด้านฝั่งซ้าย ลูกนี้แบ็กซ้ายไปไม่ได้ต้องคืนผู้รักษาประตูใช้เท้าเล่นอย่างเดียวครับทางด้านผู้รักษาประตูนี่ก็คือผาสุหนุนออกมาท่าน อัยการศักดิ์ชัยส่งบอลท่านแบงค์ให้มาสวยมากครับลูกนี้ปั๊มกันที่หมายเลข5ท่านนฤชัยปรากฏว่าบอลไปที่พรพลหนุนขึ้นมาลูกนี้หนุนมาหน้าประตูโมงโอ้โหข้ามคาน ลูกนี้ได้โอกาสครับเปิดเร็วครับนะครับไม่ต้องเลี้ยงเยอะครับสนามนี้ไม่ต้องเลี้ยงเยอะครับหมายเลข31ยิงไปเมื่อสักครู่คือยุทธพลนะ บอลอยู่ที่ทางด้านนฤชัย มาที่ท่านแบงค์ วนกลับมามองหากองหน้าครับฝั่งซ้ายนู่นนะครับปีกซ้ายมีไหมไม่ถึงครับ บอลมาอยู่ที่ทางด้านหมายเลข10ตรงนี้ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาครับ เอาไงครับ หาช่องไม่เจอต้องคืนหลังที่ประวิตร ต่อบอลปรากฏว่าโดนสกัดเอาไว้ครับทางด้านทีมสาธิการแย่งกลับมาได้ครับไปที่ทางด้านอนุภาพยิงลูกนี้ก็ผ่านหน้าประตูไป ได้แค่ว่าเสียวครับทั้งสองทีม ยังเสมอกันอยู่ 0-0ครับบอลกลับมาอยู่ในเท้าของด้านพรพล ไปไม่ได้ครับกลับมาที่ด้าน แบ็คขวา เปลี่ยนแกนมาที่ด้านคงฤทธิ์ ฉีกออกมาทางด้านแบ็คขวาครับทนายความต่อบอลเน้นตามช่องครับเติมเปิดพื้นที่ให้เต็มครับมันไม่มีล้ำหน้าครับฟุตบอลไม่มีล้ำหน้าถ้าลงมาต่ำนี่กองหลังก็สบายครับต้องกระจายพื้นที่ให้เต็มพื้นที่เลยครับ มันไม่มีล้ำหน้าเอาละครับพลิกบอล ลูกนี้ท่านแบงก์ก็อยากจะพลิกกระโดนพรพลบีบเข้ามา บอลกลับมาที่ทางด้านทนายความอีกครั้งนึงจะไปก็โดนสกัดออกไปด้านข้างยัง 0-0 ครับ25 นาทีแรก ยังมีโอกาสครับทั้งสองทีมชนะ3แต้มเสมอ1แพ้0นะครับ บอลอยู่ที่ทางด้านของพรพล สโมสรฟุตบอลทนายความพอวัดขึ้นมาทางด้านฝั่งซ้าย ตัดเข้าในมา ลูกนี้คงฤทธิ์หลอกครับโยกไปทางขวา ลูกนี้ริมเส้นทางด้านปีกขวาได้โอกาสครับศูนย์หน้าวิ่งลงมาบอลแล้วยิงลูกนี้โดนปั๊มบอลไว้สวยครับลูกนี้เล่นที่บอลถูกต้อง บอลออกมาด้านทีมสายในการอีกครั้งครับเซนเตอร์ฮาฟ ได้แล้วเปิดออกไปทางด้านฝั่งซ้ายครับมันชิดเส้นไปหน่อย นิดเดียวไม่เป็นไรครับต้องอย่างนั้นครับการเปิดพื้นที่ให้คือกองหน้าต้องยืนให้สูงที่สุดเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นกระจุกนะครับ ต้องกระจายออกไปครับ เปิดพื้นที่ให้กว้างๆแทงบอลเยอะๆผู้เล่นก็จะได้กระจายออกมันจะได้ไม่แน่นนะครับเล่นจะได้สนุก วันนี้คงฤทธิ์เบิ้ลมาที่พรพลอีกที พรพลมาที่สาภูมิ สาภูมิอยู่ทางฝั่งซ้ายชิ่งต่อทันทีกับทางด้านหมายเลข3ครับ เลข3ต่อมาเข้าไปลูกนี้บอลหลุดออกมา ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับสาภูมิทุ่มมาตรงนี้ลึกถึงกองหลังครับเซนเตอร์จับได้สบายแล้วเตะต่อบอลออกมาทางด้านขวาครับอัยการศักดิ์ชัย อัยการศักดิ์ชัยพาบอลขึ้นไปอีกก่อนครับประคองมาก่อนดึงกลับลูกนี้โดนแย่งไม่เป็นไรครับบอลกลับมาที่ด้านทนายความอีกทีเปิดเข้าไปก็โดน ทันกันนะคู่นี้แรงยังดีในช่วงต้นเกมของเรา ดูครับโอกาสนี้เป็นของทางด้านทนายความตัดเข้าในมาที่คงฤทธิ์คงฤทธิ์พลิกออกมาทางซ้ายท่านอัยการศักดิ์ชัยเตะทิ้งออกมาก่อนบอลอยู่ที่พรพลพรพลพาบอลเข้าไปทางด้านขวาโดนปั๊มบอลเอาไว้บอลยังกลับมาที่ทีมศาลครับเตะทิ้งขึ้นหน้ามาเลยครับโอ้โหลูกนี้ยังไปได้ครับแต่ว่ากองหลังประวิตรบวชทิ้งออกมาบอลกลับมาอยู่กับทางด้านทีมศาลอัยการตรงกลางอีกครั้งพาบอลออกมาทางด้านขวาพลิกบอลดึงกลับมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับโดนทนายความสกัดเอาไว้อนุภาพส่งต่อมาลูกนี้ค่อยๆเล่นครับไม่รีบร้อนครับเน้นความแน่นอนครับกระจายตัวออกให้มากที่สุดเปิดพื้นที่ให้มากลูกนี้โดนแย่งกลับมาได้ทางด้านหมายเลข31นั่นคือท่านยุทธพลออกมาที่สาภูมิสาภูมิแบ็กซ้ายหลุดเข้าไปโดนดักไปอีกครับพาอีกแล้วครับทางด้านทีมศาลอัยการมานานๆได้ลุ้นทีเดียวครับท่านนฤชัยให้บอลออกมาท่านแบงค์ท่านแบงค์เอาแล้วครับกลับมาที่ทางด้านท่านนฤชัยลูกนี้ชิ่งก่อนที่เปิดเข้ามาปรากฏว่าท่านแบงค์ได้โอกาสครับเข้าขวาแล้วครับกดเลยครับลูกนี้ปัดไปโอ้โห บินไม่ได้ครับผู้รักษาประตู super save ดูภาพ replay ครับตุ๊ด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 ปึ้งโอ้โห ข้ามคานออกไปครับ ประตูไม่หลับครับลูกนี้ โอกาสเป็นของทางด้านทีมศาลอัยการอีกครั้งครับยัง 0-0 กันอยู่ครับเกมยังอยู่ในต้นเกมครึ่งแรกคู่ที่1สำหรับวันนี้ครับคู่2ยังทนายความเตะต่อครับที่ เตะกับเดอะคอปอุดรธานีครับเตรียมพร้อมไว้ครับลิเวอร์พูลอันนี้โอ้โหลูกนี้รับได้สบายครับผู้รักษาประตูครับ ว่างยาวออกมาครับสุรพล บอลกลับมาที่ด้านท่านศักดิ์ชัยครับท่านศักดิ์ชัยลากเข้าไปโดนแย่อ้าวบอลกลับไปเข้าเท้าทางด้านฝั่งซ้ายก็คือทางด้านทีมศาลอัยการอุดรธานีเปิดต่อทันทีครับไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับยังไงก็ไม่ล้ำลากเข้าไปอีกทีนึงล็อกเข้ามาฝั่งซ้ายแล้วตัดเข้ามาใน กองหลังประวิตรยังอยู่ดักไว้ได้ทีมศาลอัยการก็เคลียร์ออกด้านข้างไปก่อนครับไม่มีล้ำหน้าเวลาลงต้องลงให้ทันนะครับ <laughs> ขึ้นก็ขึ้นเร็วลงก็ต้องลงให้ทันเอาละครับบอลหลุดขึ้นมาครับทีมทนายความทางด้านขวาคืนหลังกลับมาอีกทีนึงตัดเข้าในมาลูกนี้ชิ่งต่อสวยมากครับลูกนี้แต่กองหลังทางด้านทีมศาล ยังช่วยกันดีครับศาลอัยการยังช่วยกันดีดึงกลับมาไม่ได้ก็ย้อนกลับมาตั้งเกมกันใหม่ครับเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านฝั่งขวาท่านพงษ์คืนหลังตั้งเกมกันใหม่มันแน่นต้องคลายออกครับตรงไหนมันแน่นก็ต้องเปิดพื้นที่ก่อนครับไม่งั้นมันจะให้บอลยากนะครับสนามนี้มันกว้างครับ8 คนพอดีครับเอาละครับบอลมาอยู่ทางด้านขวาอีกครั้งครับชิ่งทันทีครับปรากฏว่าโดน สกัดออกด้านข้างครับ ลูกนี้ทางด้านทีมสายการค่อยๆต่อบอลเข้ามาครับ ท่านณัฐกร ทีมศาลมีผู้เล่นมาเพิ่มแล้วครับรีบเปลี่ยนชุดเลยนะครับมีใครมาแล้วแจ้งรายชื่อด้วยนะครับรีบเปลี่ยนชุดไปวอร์มเลยครับไปวอร์มเลยครับท่านจะได้ลงครับ ไม่ต้องมาอยู่ข้างนอกสนามนะครับไปวอร์มข้างสนามได้เลยก็เพื่อความสะดวกอ้าวเป็นประตูแล้วครับโอ้โห ท่านแบงค์หรือเปล่าครับโอ้โห เอาแล้วครับท่านแบงค์รู้สึกว่าจะยืนให้กำลังใจนะครับเมื่อกี้ <laughs> แต่น้องๆเป็นคนทำประตูอนุภาพหรือเปล่าน่าจะใช่ เสื้อไม่มีเบอร์ ผู้ทำประตูแจ้งหน่อยนะครับเบอร์เสื้อมองไม่ค่อยชัด <laughs> เบอร์4เนาะเบอร์4คือท่านพัชระประธานบุตรนะครับเบอร์4วอร์มเลยครับวอร์มครับอย่านั่งเล่นนะครับต้องวอร์มนะครับถ้าท่านมาถึงแล้วต้องวอร์มไม่งั้นเนี่ยจะเปลี่ยนตัวไม่ไหวนะครับเพราะว่าผู้เล่นเราวิ่งตลอดครับหายเหนื่อยแล้วลงมาเล่นใหม่น้ำดื่มมีครับบริการข้างสนามท่านเบอร์19ครับก็คือท่านจตุพรครับลงมาแล้ว นำไปแล้ว 1-0 นะครับสกอร์ 1-0 นะครับ ทีมศาลนำไปก่อนนะครับ บอลกลับมาที่ด้านสาภูมิ ทีมสโมสรฟุตบอลทนายความอ้าวบอลกลับมาที่ท่านพงศ์ครับท่านพงศ์เบิ้ลทันทีครับลูกนี้โอ้โหประวิตรยังมงกลับไม่ได้บอลกลับมาที่ฝั่งซ้ายครับทางด้านทีม เอาครับผู้ทำประตูเมื่อสักครู่ครับ คือหมายเลข4พัชระนะครับให้บอลออกมาที่ท่านพงศ์เอ้ยท่านแบงค์ครับท่านแบงค์เรามี2ชื่อนะครับชื่อเล่นกับชื่อจริงชื่อจริงนี่คือท่านพงศ์นะครับชื่อเล่นคือท่านแบงค์ <laughs> บอลออกไปด้านซ้ายดูครับตัดเข้าในมาลูกนี้ดึงจังหวะรอโอ้โหสับขาหลอกลูกนี้ยังไปได้อยู่ครับต้องหาเพื่อนมาช่วยคืนหลังกลับมาใหม่บอลกลับมาที่ทางด้านผู้รักษาประตูวสุ ผู้รักษาประตูว่าไง โอ้ผู้รักษาประตูผาสุส่งออกมาท่านศักดิ์ หมายเลข44ท่านศักดิ์ชัยนะครับ โอ้นี้ยังได้ทุ่ม ครับ ต้องบีบให้เร็วครับฟุตบอลสนามเล็กต้องบีบให้เร็ว เปิดพื้นที่ให้กว้างเวลาได้บอลแล้วต้องกระจายออกนะครับ ให้มาที่ท่านสาภูมิ ภูมิโดนบังจัดพรบีบไว้ลูกนี้ต้องคืนหลังครับเห็นไหมครับพื้นที่มันจะสนุกครับฟุตบอลถ้ามันกว้างมันจะเล่นสนุกครับใจเปาะแปะเปาะแปะเหมือนสนามเด็กน้อยไม่ไหวครับต้องเปิดพื้นที่ให้กว้างๆหายใจจะได้มีเวลาพักเอาแล้วครับบอลกลับมาทางด้านซ้ายพรพล เห็นแล้วก็โยนยาวเลยครับนี่แหละครับพัก บงสวยครับลูกนี้พักบอลลงมาคืนกลับมานั่นในกลางสวยครับลูกนี้แตะลงมาได้โดนดึงเล็กหน่อยฟาวครับยังไงก็ฟาว <laughs> พยายามอย่าฟาวบ่อย <laughs> หมายเลข3ก็คือท่านณัฐกรพงศรีสิทธิ์นะครับต้องดึงไว้ก่อนไม่งั้นโอหลุดแน่ เกินครึ่งสนามมายิงได้ทันทีนะครับเพราะมุมการยิงมันกว้างถอยมาครับให้ถึง10 หลารอสัญญาณนกหวีดครับรอสัญญาณนกหวีด เนี่ยโอเคครับถอยมาอีกก้าวหนึ่งครับโอเคพร้อมรอสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับอย่าติดก่อน ดูการยิงครับลูกฟรีคิกนี่ยิงได้เลยนะครับระยะนี้ประมาณ30กว่าหลา ยิงไกลลูกนี้โอ้โหมงเช็คอ้าวดูครับมันเข้าด้านหลังนะครับไม่ได้เข้าด้านหน้า <laughs> นึกว่าเข้าแล้วแต่มันเข้าด้านหลังครับ เดี๋ยวคอปมาแล้วเตรียมตัวรอซ้ำ <laughs> ทีมทนายความนะครับ เอาละครับบอลกลับมาที่ท่านศักดิ์ชัยอันนี้ศักดิ์ชัยส่งต่อไปจตุพรจตุพรจะไปไม่ผ่านคงฤทธิ์เคี่ยวกันข้าง ได้ลูกทุบ จตุพรทุบมาให้ท่านแบงค์เอาละครับท่านแบงค์หลุดขึ้นมาประวิตรยังอยู่ครับ ทนายความยังช่วยดีครับ บอลขึ้นมาอีกครั้ง ลูกนี้บอลหลุดมาถึงทางด้านทีมทนายความช่วยกันไล่ทั้งสองคนนะมีประวิตรกับ พรพล ลูกนี้ บอลกลับมาที่ทนายความต่อบอลขึ้นมาเอ้ามาเข้าทางเทียบลูกนี้เข้าขวาหรือเข้าซ้ายดึงจังหวะอีกแล้วครับณัฐกรเข้าขวายิงลูกนี้มันแป๊กโอ้โหบอลกลับมาเข้าเท้าท่านหมายเลข10ทนายความให้บอลเร็วทันทีครับ ให้บอลเร็วทันทีลูกนี้ว่ายังไงครับ ไปได้ครับทีมศาลยิงอีกแล้วครับสกัดเอาไว้โดยประวิตรวรพลเคี่ยวมาอีกทีนึงสาภูมิเก็บบอลให้ได้ก่อนสาภูมิเปิดเข้าไปก็โดนสกัดเอาไว้เอาบอลกลับมาเข้าทางอีกทีนึงจตุพรส่งท้ายท่านแบงค์ ออกมาทางด้านขวาครับลูกนี้ ทางด้านศาลอัยการช่วยกันดีครับเปิดพื้นที่ให้กว้างๆกระจายบอลให้เร็วส่วนทางด้านทนายความก็ต้องพยายามเอาบอลกลับมาให้ได้นะครับ เพื่อทำประตูตีเสมอครับดูครับลูกนี้ยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกครับ 1-0 เสื้อสีเหลืองนำไปก่อนบอลกุดมาเข้ามาลูกนี้ผ่านมาหน้าประตูปรากฏว่าโดนทนายความดักไม่ได้เอาแล้วครับทีมทนายได้บอลแล้วแตะลูกนี้จะไปโดนดักไว้ครับยังมีทีมทนายดันขึ้นมาอีกคนนึงแต่ว่าบอลมันห่างตัวไปหน่อยครับทางด้านทีมศาลแย่งกันมาได้ครั้งปั๊มบอลกันอยู่บอลกลับมาฟาวครับลูกนี้ฟาวซะก่อนนะ ฟาวก่อนครับ นิดเดียว เอาละครับบอลลูกฟรีคิกมีโอกาสเป็นประตูได้หมดนะครับ ดูครับหน้าประตูนี่รอซ้ำ วอร์มได้เลยนะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา เปิดมาที่เสาสองครับโป่งครับโอ้โหเข้ามาอีกแล้วครับโอ้โหทีมศาลอัยการเอาอีกแล้วครับเป็นลูกที่สองครับโอ้โห จตุพรหรือเปล่าลงมาใหม่ๆโอ้โห ทีม ศาลอัยการนำมาอีกแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทีมทนายความบอกว่านี่แค่ชุด A นะนี่ชุด B ยังมีอีก <laughs> ยังมี